มื้อนี้อาตมาสิกล่าวถึงต้นทุนชีวิตของแต่ละคนมันบ่คือกัน คนบางคนนี่ต้นทุนชีวิตของเขานี่มีโอกาสมากกว่าเฮา แต่ว่าเขาบาดขาดความรู้ ในการที่สิไปตามต้นทุนชีวิตนั้น ผู้บางคนนี่เส้นทางชีวิตนี่สวยหรูงาม ไปง่าย แต่ว่าบาดมีปัญหาแค่น้อยนิด แต่ว่าก็บ่สู้ปัญหาเพียงน้อยนิดนั่น ผู้บางคนนี่วางแผนชีวิตนี่โอ้ย ดีโพด แต่ว่าก็บ่มีปัญญา ในการสืบทอดอนาคตเจ้าของ ผู้บางคนแห่งแลนหา แห่งไขว่คว้า สิ่งที่ตามหาแห่งห่างไกล บางคนร่ำรวย แต่ก็บ่เคยซอยเหลือคน บางคนยากจนแต่ว่าก็บ่เคยจนน้ำใจแต่ว่าคนบางคนต้นทุนชีวิตบ่มี มักสิแล่นหาเขาหาคบหาผู้นั้นแล้วก็ทุ่มชีวิตของเจ้าของเบิดตัว เพื่อที่สิให้เขาพานำทาง แต่ว่าอาตมาก็อยากชี้แนะจักอย่างแหน่ การเฮาสิคบหาผู้ใดก็สร้าง ให้เฮาศึกษาเบิ่งใจของเขาให้มันดีๆ สิบปี การศึกษาเบิ่งใจมันก็ยังน้อยเกินไป เจริญพร